ยินดีต้อนรับสู่คอร์ติน่านะคะ
ตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิวแห่งหนึ่งของคอร์ติน่านะคะ สูงขึ้นมาอีกนะคะเนี่ย
จะมองเห็นเมืองคอร์ติน่าทั้งเมืองเลยค่ะ นี่นะ
ค่ะขอให้ทุกท่านชมด้วยตาตัวเองเลยนะคะ เที่ยวทิพย์กับนกไปก่อนนะคะ
เนี่ยความดันทุรันสูงค่ะ โอ้ย เหนื่อยหอบแฮกๆเลย
ก็เพราะ อยากได้วิวสวยๆให้ ผู้ชมชมนะคะ
นี่คือทะเลสาบมิซูรีนานะคะ เห็นไหมคะ
ถือว่าเป็นทะเลสาบที่สวยที่สุดในเทือกเขาแอลป์เลยนะคะ
เพราะว่ามันเป็นฤดูใบไม้กำลังจะร่วงโรยไป
ฤดูใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ เห็นไหมคะ นี่เป็ดกำลังหาอาหารกินโอ้โห
ตรงโน้นที่มีโรงแรม5ดาวอยู่ตรงนั้นนะคะ นั่นน่ะ
ก็คือวิวในปฏิทินเลย โปสการ์ดเมืองมิซูรีนาโอ้โห คุณเอนโซอยากกลับไปเหมือนเด็กๆนะคะ ก็เลยลองนั่งตรงนี้ลองดูสายสลิง
สวัสดีค่ะ อยากรู้อยากเห็นอิตาลีค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปเทือกเขาแอลป์อีกที่หนึ่งนั่นก็คือ Cortina d' Ampezzo นะคะ ถือว่าเป็นไข่มุกแห่งโดโลมิติเลยนะคะ โดโลไมต์บ้านเราเรียกโดโลไมต์นะคะ ใครที่จะมาเที่ยวเทือกเขาแอลป์เนี่ยจะต้องมาหยุดที่เมืองคอร์ติน่านะคะ ต้องมาพักโรงแรมที่นั่น มีโรงแรมเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ จากนั้นก็วันต่อมาก็ไปท่องเที่ยวยังภูเขาต่างๆ อย่างเช่นมิซูรีนาเตรชิเม ลาโกนมิซูรีนาแล้วก็ลาโกไบรส์อะไรทำนองนั้นล่ะค่ะ แล้วก็ไปถึงเมืองบอนซาโนโอติเซ่ได้เลยนะคะ ตอนนี้นกและคณะก็กำลังจะเดินทางไปที่เมืองคอร์ติน่านะคะ ซึ่งจะเห็นว่าวิวสองข้างทางต้นไม้สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ เพราะกำลังจะล่วงเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงค่ะ และนกก็กำลังจะมองหาจอดรถข้างทางอยู่นะคะ เพราะว่าอยากจะเก็บเห็ดเหลือเกินนะคะ เดี๋ยวนกจะลงไปดูป่าแถบนี้ว่ามีเห็ดให้เก็บหรือเปล่านะคะ ถ้าอยากจะมาท่องเที่ยวแบบนี้แล้วถ้าเราเห็นตรงไหนสวยนี่มากับอยากรู้อยากเห็นอิตาลีนะคะ สามารถโบกรถจอดตรงนี้ได้เลยสบายมากนะคะ ตรงนี้เราจอดรถมาหาเห็ดกันหน่อยนะคะ เดี๋ยวนกอยากจะหาเห็ดบ้างนะคะ โอ้โหนี่ต้นปีนี่นะคะเนี่ย เป็นป่าเขาโดยเฉพาะป่าในภูเขาเทือกเขาแอลป์เลยนะคะ ดูซิจะมีเห็ดอะไรบ้างหรือเปล่า มีเห็ดผึ้งบ้านเราไหมคะ หรือว่ามีปอชินี่ ก็จะเซอร์ไพรส์น่าดูเลยนะเดี๋ยวนะหาเห็ดบ้างดีกว่า ไหนอ่ะ ไม่มีเลยซักดอก มีแต่ต้นไม้นะคะ ต้นไม้สูงๆ ต้นปีนี่นะคะ หวังว่าจะมีเห็ด ก็ไม่น่าจะมี มีแต่ต้นไม้ค่ะ เดี๋ยวไปดูตรงโคนมันมีไหม มีแต่โคนค่ะ เห็ดมันไม่ค่อยมีแม่น้ำนะ เขาบอกจะต้องมีแม่น้ำไหลผ่าน สรุปแล้วไม่มีเห็ดสักดอกเลยนะคะ นี่คือต้นปีนี่นะคะ ต้นไม้บนภูเขาเทือกเขาแอลนะคะ จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ นี่ก็คือป่าต้นไม้ในบนเทือกเขาแอลนะคะ ต้นปีนี่นะคะ เห็นไหมเยอะแยะเต็มไปหมดเลย เมื่อกี้นกเดินไปหาเห็ดแล้วไม่มีเห็ดสักดอกเลยค่ะ สงสัยมันจะหมดหน้ามาแล้วล่ะเนาะ เดือน November นี้นะคะ มันจะมีเห็ดเดือนกันยาตุลาแค่2 เดือนเท่านั้นนะคะ เห็นไหมคะ นี่เลยค่ะ ตรงนี้เลยค่ะ ค่ะ สรุปว่าก็ไม่มีเห็ดนะคะ เพราะหมดฤดูแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ออกเดินทางกันต่อไปนะคะ จะให้ถึงเมืองคอร์ติน่าค่ะ ก่อนค่ำนะคะ จะได้ทันเก็บความงามของบรรยากาศของเมืองคอร์ติน่ามาฝากแฟนๆอยากรู้อยากเห็นอิตาลีนะคะ ตอนนี้ดูบรรยากาศสองข้างทางไปก่อนค่ะ
Ma Cortina è più grande di Canazei. Eh? Più grande.
ยินดีต้อนรับสู่คอร์ติน่านะคะ และตอนนี้เราก็กำลังขึ้นเขาไปชมเมืองคอร์ติน่านะคะ ในมุมสูงนะคะ จะสวยงามแค่ไหนต้องคอยติดตามกันแล้วล่ะค่ะ ตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิวแห่งหนึ่งของคอร์ติน่านะคะ สูงขึ้นมาอีกนะคะเนี่ยความดันทุรังสูงค่ะ โอ้ย เหนื่อยหอบแฮกๆเลย ก็เพราะ อยากได้วิวสวยๆให้ ผู้ชมชมนะคะ มาพักจุดที่เวนิสแล้วสามารถเช่ารถได้ไปกลับได้ เหมือนที่นกทำวันนี้ล่ะค่ะ ขอแนะนำเลยนะคะ โอ้โหวิว อลังการงานสร้างมาก ตรงนั้นแหละเขาเรียกยอดคอร์ติน่านะคะ ต้นปีนี้เห็นไหมคะ กำลังเหลืองอร่าม เขียว ออกเหลือง กำลังจะผลัดใบแล้วนะคะ ตรงนี้คือจุดชมวิว ของเมืองคอร์ติน่านะคะ ที่คนขับรถของเราพามานะคะ ตรงนี้รถคันไหนจะไม่จอดนะไม่มีที่จอดนะคะเรามารถ private รถ VIP Mercedes-Benz นะคะเนี่ยสามารถขึ้นมาตรงจุดนี้ได้เลยนะคะจะมองเห็นเมืองคอร์ติน่าทั้งเมืองเลยค่ะ นี่นะคะขอให้ทุกท่านชมด้วยตาตัวเองเลยนะคะเที่ยวทิพย์กับนกไปก่อนนะคะ แล้วโควิดไปเมื่อไหร่อย่าลืมนะคะอย่าลืมคิดถึงอยากรู้อยากเห็นอิตาลีนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ประเทศอิตาลีค่ะแนะนำสอบถามกันได้นะคะนี่นะคะเวนิสคอร์ติน่า2 ชั่วโมงครึ่งนะคะ สวยจนสุดบรรยายนะคะตรงที่จุดชมวิวที่เมืองคอร์ติน่าเนี่ยสวยสุดจะบรรยายรักเธอที่สุดคอร์ติน่ารักเกินกว่าจะบรรยายนะคะ ดูต้นไม้สุดสวยแห่งเทือกเขาคอร์ติน่านะคะกำลังจะผลิใบแล้วกลายเป็นสีเหลืองนะคะ ตรงนี้ก็เป็นต้นไม้ที่กำลัง ผลิเปลี่ยนใบนะคะ กำลังจะร่วงโรยลงไปแล้วเพราะว่าฤดูหนาวแล้วนะคะ จากนั้นก็เหลือแต่ต้นมันละทีเนี้ยเป็นต้นโหลนๆภาพก็จะไม่สวยนะคะตรงนี้ใครมาเที่ยวเดือนนี้นะคะ กันยาตุลาจะเห็นภาพแบบนี้นะคะโดยเฉพาะตุลาคมจะสวยมากค่ะ พฤศจิกายนไม่สวยแล้วนะคะห้ามมานะคะทั้งฝนทั้งลมนะคะ ดูสิคะ บ้านหลังนี้ก็ออกแบบได้สวยจังเลย นี่นะคะเป็นไม้มีลักษณะเป็นไม้นะคะเพราะว่าไม้เนี่ย มันจะไม่ใช่ปูนนะคะถ้าปูนมันก็จะดูดความหนาวเย็นให้หนาวเย็นกว่าเดิมนะคะ เพราะไม้จะไม่ดูดความเย็นค่ะ ก็เลยส่วนมากบ้านลักษณะในภูเขาเนี่ยลักษณะจะเป็นไม้กันทั้งนั้นเลยนะคะ ทุกท่านจะเห็นนะคะอันนี้คือฟืนนะคะเขาเรียกว่าฟืนนะคะเนี่ยบ้านในภูเขาจะเป็นแบบนี้นะคะคือข้างในเนี่ยทำความร้อนไม่ใช่ฮีสเตอร์นะคะจะเป็นฟืนแล้วก็ไปเผาจะมีเตาข้างในบ้านนะคะแล้วมันก็จะ ร้อนทั่วบ้านเลยเห็นไหมคะเนี่ยมันก็เป็นการประหยัดแก๊สประหยัดไฟไปในตัวนะคะ ไฮไลท์ที่สนุกที่สุดที่เมืองคอร์เตนานี้นะคะ นั่นก็คือการไปขึ้นบอลลูนค่ะ 1 ชั่วโมง 20 นาทีจากเมืองคอร์เตนานะคะ จะต้องตื่นแต่เช้ามืดเลยนะคะ เพื่อที่จะไปขึ้นบอลลูนนะคะ มันเป็นอะไรที่สนุกตื่นเต้นมากนะคะ ได้ดูเทือกเขาแอลป์สุดลูกหูลูกตานะคะ มันเป็นอะไรที่ตื่นเต้นที่สุดนะคะ จากนั้นเราก็ยังไปดูทะเลสาบไบรส์นะคะ ก็เป็นทะเลสาบที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งของเทือกเขาแอลป์เช่นกันค่ะ เล็กๆน่ารักนะคะ แต่มีเสน่ห์มากเทียบได้กับทะเลสาบมิซูริน่าเลยนะคะ ทุกท่านคะสมัยนี้การท่องเที่ยวนะคะ มันเป็นการให้ความสุขกับชีวิตของเรามากนะคะ ประเทศอิตาลีนี้เป็นจุดศูนย์กลางการท่องเที่ยวนกว่านะ ทั้งศิลปะวัฒนธรรมโอ้โหน่ามาท่องเที่ยวมากค่ะ เราสามารถเลือกได้ว่าไม่ว่าจะเป็นการใช้รถประจำทางหรือการเช่ารถขับเอง ก็สามารถทำได้นะคะ แต่ถ้าหากทุกท่านต้องการความสะดวกสบายไม่ยุ่งยากสลับซับซ้อน แล้วก็ใช้บริการจากนกได้เลยนะคะ นกสามารถแนะนำวางแผนแล้วก็จัดเตรียมที่พักที่กินที่เที่ยวให้ทุกท่านเลือกได้ตามใจชอบค่ะ อย่าลืมนะคะ มาอิตาลีให้นึกถึงอยากรู้อยากเห็นอิตาลีนะ นกยินดีเป็นมัคคุเทศก์เล็กๆ พาทุกท่านท่องเที่ยวทั่วอิตาลีได้เลยค่ะ สำหรับเทปนี้นกก็ขอจบเมืองคอร์ตินาไว้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับคลิปหน้านกจะพาทุกท่านไปล่องเรือ private ชมคลองเมืองเวนิสนะคะ จะสนุกสนานขนาดไหนต้องกด Subscribe ให้นกด้วยนะคะ กดติดตามกันไว้เพื่อไม่ให้พลาดชมแล้วล่ะค่ะ แต่อย่าลืมนะมาเที่ยวอิตาลีครั้งไหน อย่าลืมนึกถึงอยากรู้อยากเห็นอิตาลีนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ท่านสามารถคอมเมนต์เข้ามาสอบถามการเดินทางการท่องเที่ยว หรือติชมอะไรต่างๆได้เลยนะคะ ด้วยความยินดีค่ะสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุข สวัสดีค่ะ